สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวสวนทุกคนนะคะมื้อนี้ทางช่องมีกินมีใส่แชนแนลนะคะ จะพามา ปั้มต้นกล้วยนวลก่อนที่จะไปเบิ่งกะฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ เพื่อว่าเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเฮานะคะ ค่ะนี่คือต้นกล้วยนวลนะคะ ที่เฮาปลูกไว้อยู่ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ถึงจะได้ตัดลงมากินหน่วยได้นะคะ ถึงจะถือว่าแก่นะคะ เดี๋ยวซูมเขาให้เบิ่งใกล้ๆนะคะว่า เมื่อตอนกล้วยนวลเครือกล้วยนวลอยู่เทิงต้นเป็นลักษณะแบบใดนะคะ นี่คือกล้วยนวลนะคะ เดี๋ยวจะปั๊มลงมาให้เบิ่งนะคะ ลำต้น เดี๋ยวจะให้นี่คือต้นงามงามคักนะคะ มีความสูงเราจะมาปั๊มนะคะ แต่ยังมองบ่ออกเลยว่าสิปั๊มจังใดเครือมันจังสิบ่ ซ้ำ กล้วยนวลต้นนี้ปลูกได้ประมาณ3 ปีนะคะ ถึงจะได้กินหน่วยนะคะ ถึงจะสามารถเอาหน่วยมา บ่มกินสุกได้นะคะ ใส่เมล็ดนะคะ ในการปลูกนะคะ ต้องใส่เลื่อยในการ ตัดจากยอดลงมานะคะ ต้องใส่เลื่อยในการตัดจากยอดลงมา นี่คือ เลื่อยนะคะ ลงมานี่เพื่อที่จะไปเกาะนะคะ ค่ะเนื่องจากว่ามันสูงคักนะคะ มันสูงคักก็เลยต้องเอา เลื่อย ติดกับไม้ขึ้นไปเลื่อยสูงๆ ค่อยล้มต้นก็ได้นะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว นี่คือลักษณะของกล้วยนวลที่ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ บางคนอาจจะ ชินแล้ว เพราะว่าเห็นดูนะคะ อยู่บ้านนี่อย่างเช่นของทั้งช่องมีกินของเฮากับอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ปลูกกินนะคะ ปลูกกิน กล้วยนวลนี่กว่าจะได้กินนี่3 ปีพุ่นได้ค่ะ เพราะว่าใส่เมล็ดในการปลูก ต่อไปก็เปลี่ยนอาวุธนะคะ เปลี่ยนอาวุธมาเป็นมิโต้นะคะ ในการตัด เสร็จแล้วนะคะ ตัดเป็น3ท่อน คอยท่อนลงแบบนี้นะคะ ไปสภาพนี้ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ตลับเมตรวัดนะคะ ว่าต้นกล้วยนวลต้นนี้ สูงจักเมตรนะคะ ตัดเป็น3ท่อนเนี่ยถึงจะวัดได้นะคะ สูง 4 เมตร 50 เซนนะคะ ต้นกล้วยนวลต้นนี้สูง 4 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะ เมล็ด รสชาติของกล้วยนวลจะหวานหอมนะคะ การขยายพันธุ์ของกล้วยนวลจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ เพราะว่ากล้วยนวลจะบ่มีหน่อนะคะ ค่ะนี่คือหน่วยของกล้วยนวลนะคะ ที่สุกแล้วพร้อมที่จะกินได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าง่อมกว่านี้ก็จะสีดำๆนะคะ จะสีดำๆนะแต่ก็มีเนื้อข้างในเป็นสีขาวนะคะ แต่เมื่อกินเนื้อของกล้วยนวลออกแล้วก็จะเหลือเมล็ดนะคะ เมล็ดตัวนี้เราจะเอาไปไว้ขยายพันธุ์นะคะ กล้วยนวลขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะสำหรับคลิปการปั้มกล้วยนวลของเฮากะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือไผมีคำแนะนำหรือขอซักถามนะคะกะฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮานะคะ จะได้มาตอบให้ความกระจ่างแก่ทุกท่านนะคะ ที่สนใจนะคะสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ